ลูกตั้งใจมาสารคามวัดวังน้ำเย็นได้ยินคนสาอยากมาเห็น วัดวังน้ำเย็นมองบ่คือไผ อยู่ตำบลเกิงติดลำน้ำชีนั่นคือจุดหมายเปิด Google Map นำทาง
แต่ก่อนก็ เป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดบุรพาเทพนิมิตรอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี 2549 ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาจังหวัดมหาสารคาม เขาเลยไปกราบพอดีช่วงนั้นโยมพ่อกำลังป่วยพอดี เขาก็เลยกราบนิมนต์ว่าให้มาดูที่ตรงนี้ เพื่ออยากเป็นวัด ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าจะเอาสร้างวัดเขาก็จะถวายให้ ก็เลยตกลงมาดูแล้วก็รับปากญาติโยมบอกว่าเอา เขาก็เลยถวายให้โดยคุณแม่จำเนียนแซ่อึ้งพ่อม ลูกหลาน ได้เอาที่ตรงนี้ยกให้11ไร่2งานครั้งแรกในปี 2549 อาตมาได้มาอยู่จริงๆก็ปี 2550 ช่วงอายุประมาณ 25-26 ปีประมาณนั้น แล้วก็ได้ดำเนินการก่อสร้างมา จนถึงปี 53 เลยได้ลาออกจากเจ้าอาวาสวัดบุรพาเทพนิมิตร เลยได้มาอยู่ ที่จังหวัดมหาสารคาม อย่างนี้ก็ยังเป็นประธานสงฆ์วัดป่าวังน้ำเย็นทุกวันนี้ก็ได้ดำเนินการก่อสร้างไปอย่างที่ญาติโยมเห็นจนถึงปัจจุบันนี้แหละ ความทุกข์ของคนนี่มีทุกอย่างมาร้อยคนร้อยเรื่อง แต่จะทุกข์แบบไหนความทุกข์ของคนนี่มีทุกคนทุกข์น้อยทุกข์มากก็ต้องได้มาพึ่งวัดวาศาสนา ที่เป็นที่พึ่งทางใจ แต่ถามว่าถ้าสบายดีมาวัดไหมอันนี้ถ้าตอบ แบบง่ายๆ100 คนนี่สบาย20 คนอีก80 คนนั้นล้วนแต่มีความทุกข์มาขอความแนะนำความปรึกษา ตามเหตุตามปัจจัยที่เขาจะมีความทุกข์มาสิ่งไหนที่เราสั่งสอนได้เราก็ให้เหตุผลไปสิ่งไหนที่เรามันเกินกำลังเราเกินความคิดเราเราก็ให้เขากลับคืนไปพิจารณาเองแล้วก็ให้กลับคืนมาใหม่ ก็มีแค่นั้น คือในข้อคิดของอาตมาของหลวงพ่อเหรียญพญาไก่เงินแต่ก่อนสมัยเคยไปธุดงค์อาตมาเคยดูสังเกตดูไก่ป่ามันทำไมถึงอยู่แบบธรรมชาติ อยู่แบบมีพญาตัวเดียวแล้วนอกนั้นก็มีบริวารมาก พอสมควรแล้วก็เลยมา ดูแล้วถ้าพญาไก่เนี่ยถ้ามันในฝูงมันต้องมีตัวเดียวก็สังเกตดูสมัยนั้นอยู่ภูผาพึ่งก็เลยได้มาศึกษาเลยมาเห็นคาถาเลยมาเห็นหนังสือชาดกเกี่ยวกับชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้าได้เป็นพญาไก่ ได้เป็นพญาไก่ แต่ มีบริวารเป็นหลายร้อยตัว แต่ ในช่วงนั้นก็มีนางพญาแมวแล้วก็มาตีสนิทกับพวกไก่ทั้งหลาย พวกไก่ทั้งหลายก็ตีสนิทกับ นางแมวแล้วก็โดนนางแมวกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆจนจะมาถึง พญาไก่แต่ด้วยวาระจิตของพญาไก่ที่มีสติที่มีปัญญาที่พิจารณาอยู่ตลอด ท่านก็เลยรู้ว่านางแมวคิดไม่ดี จะมาทำร้ายท่านท่านก็เลยไล่นางแมวหนีไปจนทำอะไรท่านไม่ได้อันนี้แหละก็เลยมาศึกษา ก็เหมือนกันเลยมาน้อมเข้ามาถึงพระสงฆ์องค์พระเจ้าเราถ้าเรา ไม่ประมาทเราถือว่าเราไม่ประมาทเราไม่มีความโลภเราไม่มีความโกรธเราไม่มีความหลงเราก็สามารถชนะ เหมือนพญาไก่ชนะนางแมวได้เราก็ทำยังไงเราก็จะชนะกิเลสได้เราก็เลยได้ดำเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อมีแล้วไม่ให้ตั้งอยู่ด้วยความไม่ประมาทเราก็ถือว่า เป็นเหรียญที่มีคาถาไม่เหมือนใครคาถาก็ถือว่าเป็น ก่อนเพื่อนเลยพูดอย่างง่ายๆก่อนคาถาทุกบทเลยคาถาพญาไก่ก็มาศึกษาเหมือนไก่ถ้าขยันทำมาหากินมีสติเหมือนพญาไก่ครั้ง พระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพญาไก่ถ้ามีสติเราจะทำอะไรเราจะคิดอะไรมันก็สำเร็จได้ทุกอย่างแต่ถ้าเราขาดสติแล้วจะมีอะไรไม่มีอะไรคุ้มครองเรามันก็ไม่มีทางไปเพราะฉะนั้นเลยอยากสร้างเหรียญตัวนี้ขึ้นมาไว้เพื่อให้เป็นที่ระลึกเพื่อเตือนสติไว้ว่าการทำมาหากินแม้กระทั่งสัตว์สาวาสิ่ง เขาก็ยังพยายามทำมาหากินคนเราเกิดมาเป็นมนุษย์เราก็พยายามเหมือน ไก่นั่นละ ก็เลยได้ทำเป็นเหรียญพญาไก่ขึ้นมาให้กำลังใจเพื่อคนไปทำมาหากินให้มีความขยันอดทน ก็ต้องเอาพระพุทธไว้ข้างบนเอาพญาไก่ไว้ข้างล่างเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีแต่ขนาดพญาไก่นะอยู่ในป่าก็ยังเอาตัวรอดได้เราก็เลยระลึกขึ้นมาได้ พอดีกับได้ไปศึกษาเรื่องคาถาหัวใจพญาไก่แก้วมาภาวนาอยู่เรื่อยๆมาสวดอยู่เรื่อยๆจนวัดวาได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแต่ไม่ให้ได้สอนให้งมงายแต่ให้ พิจารณา ไม่ให้สอนให้เชื่อเรื่องเวทมงคลคาถา แต่ ไม่ให้ลบหลู่หรือไม่ให้ประมาทมีไว้ดีกว่าไม่มีเพราะฉะนั้นของทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองไม่เห็นเยอะแยะไปกว่านี้มีไว้ดีกว่าไม่มีเพราะฉะนั้นสิ่งที่ หลวงพ่อทำวันนี้เพื่ออยากให้ญาติโยมเอาไว้เป็นที่ระลึกหรือเป็นสิริมงคลไว้ในบ้านในเรือนในตัวในตนของญาติโยมทั้งหลายนั่นแหละ
ลูกตั้งใจมาสารคามวัดวังน้ำเย็นได้ยินคนสาอยากมาเห็น วัดวังน้ำเย็นมองบ่คือไผ อยู่ตำบลเกิงติดลำน้ำชีนั่นคือจุดหมายเปิด Google Map นำทางแสนไกลมากราบพระครูสุริยัน โบสถ์เสาไม้สูงต้นตะเคียนหนึ่งเดียวของไทยศาลาหลังงามทำด้วยไม้ เหตุใดจังใดคอยอัศจรรย์ พระครูผู้น้อยแต่หัวใจสู้ศิษย์ปู่คำพันโฆสปัญโญชื่อสุริยัน